So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean.
สวัสดีครับ พบกับ รายการ รายการ Space Gaming นะครับ แล้วกูจะกระดกลิ้นทำเหี้ยอะไร อะไร อะไรนักหนาไม่รู้นะ โอเคนะครับ อยู่กับวันนี้ฮะเราจะมาเล่น FIFA World Cup อย่างเช่นเดิมครับ ตั้งแต่ part ที่แล้วผมก็ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้แล้วนะฮะ ก็ชนะสองรวดเลยนะครับ ชนะ เอ่อ อะไรวะ ทีมอะไรวะ อย่าแป๊บนึงนะ ดูข้อมูลก่อน ข้อมูลทีม เอ้ย ข้อมูลทีมเพี้ยอะไรกดผิดกดผิด หัวข้อ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตำแหน่ง เอ่อ ชนะสวิตเซอร์แลนด์ไป หนึ่งศูนย์ แล้วชนะอังกฤษไป สองศูนย์ นะ น่าจะนะ จำไม่ได้นะครับ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวผมจะ ผมจะไม่จัดระบบเดิม เพราะว่าถ้าระบบเดิมผมจะเล่นใน ช่วงครึ่งหลังกันแล้วกันนะ แต่ระบบเดิมมันก็ เปลี่ยนระบบบ้างให้พวกตัวสำรองลงบ้างนะฮะ ก็จะได้
และนี่คือเกมการแข่งขันฟุตบอลนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มของฟุตบอลโลกครับ
จะได้นี่ครับ ก็ได้แบ่ง แบ่งเทคนิคการเล่น การการเล่นบ้างฮะมัวแต่เอาชุดเดิมฮะ
ขอเชิญรับชมการแข่งขันฟุตบอลครับ ทีมชาติโปรตุเกสพบกับทีมชาติญี่ปุ่น
โอเคนะครับ ผมก็เป็นจ่าฝูงฮะ
มาดิวันนี้รับหน้าที่บรรยายเกมให้เวทีเหมือนเช่นเคยนะครับ
ผมก็ผ่านเข้ารอบสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่ดิ ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายอย่างแน่นอนแล้วนะฮะ แล้วกูก็วิ่งไปไหนวะ อีเหี้ย
ได้ทุ่มเข้ามาใหม่
โอเค อ
ได้บอลมาแล้วครับ
ี ตายแน่เลย
ฮาเซเบ้
ไอ้โด ไอ้โด ไอ้โดเหรอ มึงอย่ามาโด กูโดบอลมึงแล้ว มึงอย่ามาโดแถวนี้
มาที่คากาวะ
กูจะโดบอลมึง
ทักษะการเลี้ยงบอลถือว่าเยี่ยมนะครับ
ผมจะโดบอลโปรตุเกสฮะ อุ้ย ฟาวฟาวฟาว
ไม่ได้เล่นฟุตบอลเลยนะครับ
สัตว์ ฟาวแล้วพี่
ทีมชาติญี่ปุ่นเจอลุ้นจากฟรีคิกจังหวะนี้ครับดูจากระยะนี้แล้วได้ลุ้นประตูเลยนะครับ
นะครับตอนนี้ฟรีคิกได้จากฮอนดาตอนนี้ก็จะยิงแม่งเลยนะครับ คอยดูนะฮะเอ้ย
ตัดสินใจยิงเลยครับ
แหม่ โดนสวนแล้วมึง ไอโดตัว หลักเหรอมึงอย่ามาเอ้ย
Someone's got to get on the ball here.
โดนแน่กูโดนแน่
Need to get it into the box.
คา คาวาชิมะ ดีมาก
เตะทิ้งออกไปก่อน
เฮ้ยฮอนด้าไอฮอนด้าแจ็คเฮ้ยไม่ใช่นั่นมันรถ
ให้บอลไปที่ฮอนดะ นากาโตโมะ
อ่าไม่ฟาวแล้วเหรอ
เอโกวิอาน่า
โอเคไม่ฟาวหรอก
คริสตูดิโอ
อุสตริโออุสตริโอ ไม่ไม่ไม่ล้ำอ่ะไม่ล้ำอ่ะกูส่งกลับก่อนเลย
ซัดเข้าไป
อุ้ยติด มันขึ้นไปทำผ้าเลยวะใครวะไฮซาเบะป่าวะหรือว่าโอกาซากิ
แล้วก็เสียโอกาสที่ทำประตูนำไปเลยครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อาจจะเป็น โอกาซากินะไฮซาเบะน่าจะอยู่กองกลางเนี่ยไฮซาเบะอยู่กองกลาง
ได้บอลมาแล้ว
นะฮะ อะไรไปละไปละ แน่นอน โดนแน่ไม่ต้องมึงไม่ต้องออกมากูยิงแต่ตรงนี้มึงไม่ต้องออกมา
ยิง เรียบจนได้ครับ ชาติทำประตูได้ของเกมในวันนี้แล้วนะครับ
โคตรควายอะโกอะแม่งโง่ชิบหาย
ดีกว่าที่คาดครับ สุดๆจริงๆ
นะครับเนี่ยดูมันออกมาอย่าออกไม่เชื่อผมวิธีการเล่นก็โง่ของโปรตุเกสก็เป็นอย่างนี้แหละ นะฮะแต่ของจริงอ่ะกูว่าญี่ปุ่นกูเละแน่ <laughs> ไอ้แค่ตอบไม่ต้องไอ้ตัวให้ผู้เล่นตัวหลักอาจจะโดนเละตั้งแต่
ต้องตบตามหลังอยู่หนึ่งลูกครับ
Well, that's put him in the driving seat, but there's a lot of football left in this one yet, believe me.
ให้ตัว ไม่ใช่ หมายถึงอ่ะให้ ผู้เล่นสำรองลงอ่ะแค่นี้ก็เละพออยู่แล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นจนจนจบนะฮะแหละก็ช่างมันนะ ตอนนี้ก็แก้ปัญหาไม่ได้นะฮะตั้งแต่สามคลิปและคลิปนี้คลิปที่สามนะฮะ แหลกคลิปหายนะฮะ แหลกก็ไม่เป็นไรฮะ ดูอย่างมีความสุขกันแล้วกันแต่ว่าคอม
ผ่าน สามสิบนาทีแรกของเกมแล้วนะครับ
ซี พียู อาจต้องไปอัพหน่อยก็เป็นได้นะฮะอุ้ย
ส่งบอลข้ามไป
อีกว้ายไอโด
เลยครับจังหวะนี้
โอ้ย มึงเสียฟอร์ม
Well, they don't play like that very often, do they?
มึงเสียฟอร์มมึงเลยอ่ะไอโดมึงยิงงี้มึงเสียฟอร์มเลยอ่ะเสีย
And really from that position.
ฟอร์มความเป็นน้องโดเลยอ่ะ
That's very poor.
ไปที่คากาวะ
มึงเสียฟอร์มเลยนะพี่
นากาโตโมะ
อือหือ
หาโอกาสเปิดเข้ามาอยู่นะครับ
เอาเอาไปปล่อยปล่อยปล่อยดีมาก ดีมากดีมากไอ้น้อง เปิดแม่งเลย
ให้บอลไปที่ว่างให้ตัวริมเส้นครับ
โอ้ย
หยอดเข้ามาลูกนี้กระโดนสกัดเอาไว้ได้ครับ ฉกเอาบอลมาได้
เฮ้ยอย่าเพิ่งกระตุก อู้หูแม่ง ผมว่าเกมนี้มันกิน ซี พี ยู แน่ๆเลยถึงว่าแม่งกระตุกชิบหาย โอ้มึงจะวิ่งไปชนทำ
รับบอลมาแล้ว
อะไรอ้าวอ้าวโดนแล้วมึงเอ้ยโอ้หลอกกูได้ด้วยมึงเอาไงวะ
มีโอกาสสวนกลับแล้ว มีโอกาสยิงแล้วครับ
ไม่ยอมไม่ง่ายหรอกมึงหลอกแค่นี้มึงหลอกมึงก็เสียประโยชน์หลอกไม่ทันหลังตัวสุดท้ายฝั่งกูหรอก
มาที่คากาวะ
Well, it's all very tight in that area. I think they should play a longer pass.
โอ้ โห
ได้โอกาสยิงแล้วครับ
ยิงแม่งเลย เลี้ยงไปก็โดนสกัดอยู่ดีแน่
ไปได้ดีมากแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ประตู
นะฮะโมริโมโต้ใช่ปะวะ เออ
Yeah, the ball in there was simply superb. He won't be.
หมดเวลาเร็วเร็วแล้วก็กระตุกอีกแล้วไอ้เหี้ย
ก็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  เวลาครึ่งครึ่งแรกแรกแล้วนะครับพักพักสักครู่
แบบหนึ่งนะฮะ
I just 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 think there's this one nil lead is just something
เอ้ยไม่ใช่
to build on. And uh, they're, they're playing well, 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 having
กระตุก กระตุกไงผมก็จะเล่น อ่ะ
more goals second half.
ผมไม่สนใจนะฮะ
มีเกิดขึ้นหนึ่งประตูนะครับในช่วงครึ่งแรกสกอร์คือหนึ่งประตู
เกมอื่นผมผม
ครับ
cast ไม่มีปัญหานะ อย่างเช่น เอ็น ที เอ Day Scene
อย่างเริ่มแล้วนะครับ
เกม The Sim เนี่ยไม่มีปัญหานะทำไมเกมนี้ cast กูมีปัญหาทุกทีทุกที
ทีมชาติโปรตุเกสพบกับทีมชาติญี่ปุ่น
ในกระตุโม
นากาโตโมะ
ผมก็จะ cast เงี้ยแหละแหลกก็ช่างมัน ดีกว่าเล่นไม่ได้เนาะ ยิงแม่งเลย
ยิง เป็นประตูแล้วครับ
โอ้ แม่งปั่นซ้ายอ่ะ
สองประตูแล้วก็น่าจะทำให้เล่นได้สบายมากขึ้นนะครับ
ดูดูดูลูกนี้เลยดีกว่า replay แม่งอย่าง
แล้วพวกเขาก็ได้โชว์ประสิทธิภาพที่แท้จริงของทีมให้ได้เห็นกันแล้วนะครับ
โอ้โหปั่นซ้ายเรียบร้อ ย
Yeah, and I don't mind admitting that this is my kind of football. Good passing and movement with the right tempo and purpose. It's really enjoyable.
โมริโมโตโอ้ยกระตุกหาพี่มึงไงวะ
ตามหลังหลังหลังอยู่สองลูกต้องเร่งเครื่องแล้วนะ
Before that one nil nil can be a fragile scoreline, but now that they have that extra cushion,
<laughs> กูเล่นไปถึงสามนาทีแม่ง เสือก กระตุกแล้ว
two should be enough.
โอเค กระตุก กระตุก ผมต้องหยุดตลอดนะ กลัวเสียประตู หาวิ่งไม่ทัน มึง มึง โอ้
เจ้าเพอเรล่า
พูดไม่ถูกว่ะ เจอกูไม่ล่ะ
ได้บอล
อย่าชิ่งนะเว้ย มึงชิ่งไม่ได้หรอก ดูกูพวกกูเล่นดี
ให้มาที่คากาวะ
ญี่ปุ่นฉลาดน้อง ญี่ปุ่นเนี่ย
ให้บอลมาที่โอกาซากิ
เออ ไปไม่ได้นะจ๊ะ ไอ้วิ่งนี่
ฮอนดำนายิง
โอ้ย อะไรวะ โอเค ตัดฉากดีกว่า โอเคนะครับ ออกไป เอ่อ ขออภัยนะฮะ ออกไป เร่ง ซี พี ยู นิดนึงนะฮะ ไม่รู้ได้ผลหรือเปล่านะฮะ โอเค เมื่อกี้มันยิงติดบล็อกใช่ไหม
ไปที่อุชิดะ พาบอลบุกขึ้นมาทางด้านข้าง
นี่ครับวันนี้ผมจะมาเลี้ยงบอล
เขากลับไม่ได้นะครับ
ควาย แย่งกับไม่แย่ง
ยางเท้ายิง
อืม
โกบอกว่าสบายมากครับแบบนี้
สบายเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวมึงเดี๋ยวกู
Yeah, I'm sure he was trying to place it in the corner of the net, but he's not likely to score by firing straight at the keeper.
จะให้มึงแขนหัก อ่ะ สบายมากใช่ไหม โกอ่ะ มันบอกว่าสบาย เอ้า
เจ้าเพอร์เรล่า
คากาว่ากูนันนี่นันนี่
ให้บอลมาที่นานี่
อ้าว นันนี่อยู่ทีมเดียวกันไม่ใช่เหรอ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะ แมนยูอะ
ไปที่ฮูโกวีอาน่า
<coughs>
เจ้าเพอร์เรล่า ยังไม่ทุ่มอีกครั้งครับ
ตอนนี้โปรตุเกสเริ่ม สงสัยมาเริ่มฮึดที่จะบุกมาแล้วเฮ้ยผมยังมันเป็นเหมือนเดิมอ่ะ เปลี่ยนตัวดีกว่าเอากองหลังเอ้ยผมไม่เอาจำเป็นต้องเอากองหลังผมจะเอา เอ่อกองหน้านะฮะเปลี่ยนแค่กองหน้าแล้วก็ เอาเอนโดลงนะฮะเอนโดลงแทนอะไรโอโซไกโอโซเกยอะไรแม่ชื่ออะไรไม่รู้แหละ เอ่อเดี๋ยวจะเอาใครวะคากาวะเดี๋ยวเอาใครออกดีโอกาซากิโอคากาวะ โอกาซากิคอมมานโนนะฮะลงออกกันแค่นี้แหละนะฮะ คากาวะ อือ
เล่นกันมา เจ็ดสิบห้า นาทีแล้วนะครับ
อ้าว นั่นอะไรของมึงวะเออโอ้โหเปิดแล้วว่างเลยไม่มีใครไปปิดมึง
เจ้าตินโย
กองหลังไม่จำเป็น
เจ้าเปอร์ล่า
โอเคผมเปลี่ยนเฉพาะกองหน้ากับกองกลางนะฮะเออ
และตัวสำรองที่ถูกส่งลงไปแทนนั้นไม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะ
เอามึงส่งให้นั่นทำห่าเลยวะ
สำรองต้องเปลี่ยนแปลงเกมลุกให้ดีขึ้นครับ
เออกูได้กูได้เอาไอ้เหี้ย
ไปได้ดีครับแต่เสียลูกในมุมนี้
เมื่อกี้กูเตะโดนโดนบล็อกโปรตุเกสออกไม่ใช่ไงเดี๋ยวดู replay หน่อยดิ แหลกแล้วไงไหนก็แหลกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ เปิดอ่ะโยนขึ้นมาติดแล้วดูดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ้ยเป็นโดนโปรตุเกสออกอะทำการมันขี้โกงไหมเนี่ย
โยนเข้ามาหน้าประตู นานี่
ไปแล้วไปแล้วมึง
ได้โอกาสสวนกลับแล้วนะครับ
ไปแล้วมึงไปแล้วมึงไปแล้วนะมึงกูไปแล้วนะมึงเอาอะไรเอาไงวะเอาไงวะ เอาไงวะฮะ
โอกาซากิยิง
อุ้ยเย้ย
เสียบอลออกไป
ตอนนี้มีเสียงรบกวนนะก็คือเสียงฝนนะตอนนี้ฝนตกนะฮะบ้านผมนะฮะ ฝนตกแล้วนะฮะโอ้โหแรงมากนะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นกันทั้ง กลางไฟฝนเนี่ยแหละ ต่อไปนะฮะตอนนี้ฝนตกนะฮะ เฮ้ยเอา เตะทิ้งอีกไอสัตว์ เอ้ยอะไรวะ แหลกก็แหลกกูไป สงสัยผมต้องไป ไปไอ้นี่ให้ร้านคอมแม่งเร่ง ซี พี ยู แล้วแหละแม่ง แหลกเหลือเกินนะ หายแหลกอะโอเค ยิงแม่งเลย
ได้โอกาสนะครับ
โอเคแค่สองศูนย์ก็พอใจแล้วนะฮะ ชนะรวดนะฮะ
เสียงนกหวีดหมด
ชนะสองศูนย์นะฮะสงสัยโปรตุเกสกับอังกฤษอาจจะอ่อนเหมือน เหมือนผมแข่งชนะอังกฤษเมื่อ part ที่แล้วนะครับเราจะไปดูผลอื่นคู่อื่นกันนะครับโปรตุเกสนะฮะโอ้โห ตอนนี้นะครับ ก็สูสีกันนะครับ ญี่ปุ่นมีอ่ามีเก้าคะแนนเอ่ออังกฤษมีสี่คะแนนโปรตุเกสมีสี่คะแนนสวิตเซอร์แลนด์ไม่มีคะแนนเลยนะฮะ โอกาสตกรอบก็สูงเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ เอ่อในคลิปหน้าครับอาจอันนี้เจอกับเวเนซุเอลาอาจจะเป็นรอบ สิบหก ทีมนะฮะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้ากันแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ฝนตกภาพไม่สะดวกนะแคสไม่สะดวกครับ โอเคครับ สวัสดีครับ